พระเครื่องราง หรือที่เรียกกันติดปากว่าพระเครื่อง ประติมากรรมอันเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นพุทธศิลป์ มีวิธีการทำหลากหลาย ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตดั้งเดิมของแต่ละท้องถิ่น และที่นิยมสร้างกันมากหนึ่งในนั้นก็คือ พระพิมพ์ดินเผา ที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ แรงกาย แรงใจ เวลา และศรัทธา เพื่อสร้างดินให้กลายเป็นวัตถุมงคล ตำบลนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหนึ่งแหล่งการเรียนรู้ที่ยังมีการผลิตพระเครื่องพิมพ์ดินออกมาอย่างต่อเนื่อง พระเครื่องของที่นี่มีหลักการทำคล้ายกับการทำเครื่องปั้นดินเผา ที่ต้องพิถีพิถันกันในทุกขั้นตอน ดินที่ใช้เป็นวัตถุดิบเป็นดินแม่น้ำเนื้อเกสรที่มีความอ่อนนุ่มเป็นพิเศษ ผ่านการหมักไว้หนึ่งคืน ก่อนจะมาเป็นขั้นตอนแรก คือการทุบดิน เพื่อให้เนื้อดินน่วมจนมีความนุ่ม และสามารถนวดด้วยมือจนนิ่มได้ที่ ไม่เหลวและไม่แข็งจนเกินไป จากนั้นจึงนำแม่พิมพ์พระที่ทำการถอดแบบจากพระเครื่ององค์ต้นแบบที่เป็นของเก่าแก่ มาโรยแป้งก่อน จากนั้นจึงนำดินที่นวดไว้เรียบร้อยแล้วมากดใส่แม่พิมพ์ การโรยแป้งก็เพื่อกันไม่ให้ดินที่นำมากดนั้นติดกับแม่พิมพ์ และช่วยให้แกะออกง่ายขึ้น ซึ่งเมื่อทำการกดดินใส่แม่พิมพ์จนมั่นใจว่าเนื้อดินได้เข้าประทับกับแม่พิมพ์สมบูรณ์ทุกร่องรอยแล้ว ก็จะทำการแกะดินออกจากแบบ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะได้เนื้องานออกมาเป็นรูปร่างของพระเหมือนต้นแบบ จากนั้นจะต้องนำพระที่ขึ้นรูปแล้วมาผึ่งลมในร่มประมาณสองวัน และนำมาตากแดดต่อ หนึ่งถึงสอง วัน ให้แห้งสนิท และเมื่อได้พระพุทธรูปดินที่แห้งดีแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเผาพระ การเผาพระแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกเรียกว่าการเผาแดง ซึ่งหมายถึงการเผาพระให้มีเนื้อแดงสุกออกมาเป็นสีแดงคล้ายอิฐ ซึ่งการเผาแบบนี้ต้องการความร้อนที่สูง จึงต้องทำการเผาในเตาที่มีขอบเตาสูงจากการก่ออิฐคลุม โดยใช้ถ่านไม้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการเผา ส่วนแบบที่สองเรียกว่าการเผาดำ ซึ่งการเผาแบบนี้จะทำให้พระมีเนื้อออกมาเป็นสีดำ ซึ่งเกิดจากการใช้ฟืนเผารมควันทิ้งเอาไว้นั่นเอง การเผาทั้งสองแบบจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากผ่านไปหนึ่งวันเต็ม ก็จะนำพระออกจากเตามาผึ่งให้คลายความร้อนออกจากเนื้อดินเผา เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งก็คือการใส่รา โดยการใช้หมึกจีนดีดใส่ผิวของพระทั้งด้านหน้าและหลัง ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อของพระดินเผาใหม่เหล่านี้ มีจุดสีสันขึ้นตามพื้นผิวคล้ายราดิน หลังจากนั้นก็จะต้องนำพระนำลงไปคนในน้ำข้าวที่ต้มเตรียมไว้ ซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่าการใส่คราบพระ เป็นการเคลือบผิวชั้นนอก เพื่อให้ดูคล้ายคราบกรุหรือคราบธรรมชาติที่เกาะอยู่ตามผิวพระ คล้ายพระเก่าที่อยู่ในกรุมานานนั่นเอง จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือ การขัดพระด้วยใบตองแห้ง เพื่อทำให้เกิดความมันเงาที่ผิวพระและดูสวยงาม เมื่อได้พระเครื่องที่ทำเสร็จทุกกระบวนการ ก็จะสามารถนำไปบรรจุเพื่อส่งต่อให้กับทางวัดนำไปทำพิธีกรรมปลุกเสกต่อไป หรือมอบให้พุทธศาสนิกชนได้นำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล การทำพระเครื่องด้วยวิธีการพิมพ์ดินเผานั้น มีกระบวนการมากมายที่ช่างเผาพระต้องใส่ทั้งความตั้งใจและแรงศรัทธาลงไป นอกจากจะได้พระเครื่องที่สวยงามน่าบูชาออกมาแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านแห่งพุทธศิลป์ที่สืบทอดกันมากว่า เจ็ดร้อย ปีให้คงอยู่ต่อไป